มันแพง อำเภอแกลงนะครับ จังหวัดระยองนะครับ มีโอกาสมาเยี่ยมชมสวนทุเรียนนะครับ ความแปลกใหม่ก็คือนะครับ ต้นทุเรียนที่เราเห็นตรงนี้คือเขาปลูกตั้งแต่ อ่า เห็นว่าแปลกๆไหมครับ โคนต้นทุเรียนมันจะเป็นปีกอย่างนี้นะ เนื่องจากว่าเขาเอาต้นสามต้นนะครับ โคนเนี่ยมารวมกันแล้วค่อยมาทาบนะครับ ที่เรามองเห็นอยู่เนี่ยคือต้นทุเรียนนะครับสามต้นเดี๋ยวผมพามาดู นี่ครับ มันจะเป็นต้นทุเรียน เนี่ยเห็นไหม เนี่ยนี่ต้นที่หนึ่งนะครับ อันนี้ต้นที่สองนะครับ แล้วก็ถัดมา นี่จะเป็นต้นที่สาม นี่ต้นที่สาม เนี่ยพอมาดูข้างบนนะฮะแล้วก็เขาก็เอาพันธุ์ที่เป็นพันธุ์หมอนทองเขาเนี่ย มาทาบข้างบนอีกทีเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นพันธุ์ มันเป็นพันธุ์โบราณซึ่งมีความแข็งแรงทนทานรากแข็งแรงนะครับแล้วก็ต้านโรค แล้วก็เขาเรียกทาบกิ่งหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เอามาต่อก็เป็นพันธุ์หมอนทองนะครับต้นนี้ ต้นนี้ก็อายุประมาณที่แกบอกผมก็ประมาณ ยี่สิบปีแล้วครับนะครับความสูงต้น นะครับยี่สิบปีแล้ว นะครับ ตอนนี้ยี่สิบปีแล้วเดี๋ยวเราไปดูชมส่วนต่างๆของสวนอีกว่า วันนี้มีอะไรให้ชมบ้างครับเดี๋ยวตามผมมาครับ อันนี้คือทิดอ้อนนะครับเจ้าของสวน
แล้วพอปลูกปั๊บเราหาพริก
เจ้าของสวนทุเรียนที่อำเภอแกลงตรงนี้เราเรียกว่าอะไรครับบริเวณนี้พื้นที่ตรงนี้ตำบล
ตำบลมะนา
ตำบลอะไรครับ
ตำบลมะนา
ตำบลบ้านนา
อำเภอแกลง
อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับรบกวนรบกวนพี่อ้อนแนะนำตรงนี้นิดนึงครับตรงนี้คืออะไรยังไงครับ
คือคือไม้ฟ้ามา ที่ต้นกล้าใช่ไหม
ครับ
ต้นเดียว
ครับต้นกล้าต้นเดียว
แล้วปลูกปลูกไอ้ต้นพันกา
ครับ
ต้นพันแท้มัน
อ๋อนี่อันนี้คือต้นพันธุ์แท้ใช่ไหมครับ
อ่าพันแท้ปลูกปี
ในพันธุ์แท้
แล้วก็เอาไอ้พันกามาปลูกล้อมเลย
ปลูกหนึ่งปี พันธุ์แท้แล้วพันธุ์แท้กับพันธุ์กล้าต่างกันยังไงครับ
นี่มันจะไม่รู้นะ อาศัยอย่างนั้นผมรู้ตรงนี้นี่
พันธุ์แท้กับพันธุ์กล้าอันนี้เป็นภูมิปัญญาของเกษตรกร
คือคือพัฒนาเอง
พัฒนาเองนะครับ อันนี้มีใครมาสอนไหมครับ
No.
ก็ไอ้ทางกรมวิชาการก็มาขอขอปรึกษาอะไรอย่างเงี้ย
พี่อ้อน ครับ
ก็ขอมาเนี่ยแหละตาเป็นตัวเล็กไปดูตัวเล็กเนี่ย
ครับ
เราจะรู้เลยว่าทำยังไง
ครับ อ๋อ
เนี่ยอย่างนี้เดี๋ยวเอาเอาเอาทำถุงน้องมาสั่งไว้ มันกระทาติดนี่นี่เอาตัวนี้ก็ได้เนี่ยตัวนี้ก็ได้
ไหนครับ อ่า เอาตัวนี้ใช่ไหมครับ
แอบเอาตัวนี้ก็ได้เนี่ย
อันนี้ยังไงครับอ๋อ
เอามาทาติด
เดี๋ยวนะครับ พี่อ้อนชี้ผมดูหน่อยต้นไหนเป็นอะไรยังไงครับเนี่ย
ฮะ
อันไหนอันไหนเป็นอะไรยังไงเนี่ยเห็นมีทั้งสามต้น
นี่นี่ต้น ต้นต้นพันธุ์
อันนี้ต้นพันธุ์
นี่พันกา
อันนี้ต้นพันธุ์
อ่านี่พันกา
พันธุ์กล้า
อ่ามาปลูกแล้วเนอะมาติดกัน
แล้วก็เอาข้างบนอ๋อ
จ้ะ
ครับไอเดียดีครับ
อ่า
นี่ครับ
ต้นกลางคือ
นี่เพิ่งเปิดนะ
ต้นที่ปลูกไว้ก็แล้วนะครับแล้วต้นต้นต้นเนี้ย
อ่า
ทุเรียนนะครับสามขา นะครับก็ ตอนนี้ก็อายุสามสิบห้าปีนะครับเมื่อสามสิบเจ็ดปีนะครับเมื่อกี้เราก็ดู ผมชี้พาไปดูพาคุณผู้ชมไปดูต้นเล็กๆมาแล้วนี่เรามาดูต้นใหญ่ๆนี่ครับเนี่ยหน้าตาต้นใหญ่ๆ ผ่านไปสามสิบเจ็ดปีนะครับจะเห็นว่าทรงข้างล่างเห็นไหมครับ เนี่ย ขาเขามีสามขาเห็นไหมครับ อ่า ก็เป็นต้นกล้า นะครับแล้วก็ต้นพันธุ์อยู่ข้างบน นะครับ เนี่ยแกคิดไว้ตั้งแต่สามสิบเจ็ดปีที่แล้วแกคิดได้สามสิบเจ็ดปีที่แล้วคิดดูนะครับ เนี่ย เพราะว่าสามขาเนี่ยขาหลัก เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แข็งแรงนะครับ แกบอกว่าเอาต้นพันธุ์เอาต้นกล้าเนี่ยมาจากใต้แล้วก็ใช้ต้นพันธุ์นะครับที่มีรสชาติดีของภาคตะวันออกมาผสมผสานกันครับ
Okay.
ก็จะทำให้ได้นะครับ ต้นพันธุ์ทุเรียนหมอนทองที่ รสชาติดั้งเดิมอยู่แล้วแต่เพิ่มความแข็งแรงนะครับในการต้านโรคแล้วก็เพิ่มความสามารถในการหาอาหารเข้าไปนะครับต้นนี้ผมมองด้วยสายตาก็สูงประมาณ เอ่อน่าจะสิบสองเมตร เกือบสิบสี่เมตรนะครับสิบสองเมตรถึงสิบสี่เมตร ครับแต่ลูกแต่ลูกตอนนี้หายไปไหนหมดน่าจะเก็บไปหมดแล้วมั้ง นะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูความใหญ่นะเทียบกับตัวผมนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ ชาวบ้านแถวนี้นะครับก็เรียกแกทิดอ้อนนะครับทิดอ้อน อยู่ตรงที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับนี่ก็คือ ทุเรียน สามขา นะครับหมอนทองสามขานะครับ ใครมีโอกาสมาระยองก็แวะมาชมที่สวนของทิดอ้อนได้นะครับเพราะว่าสวนสวนแกเปิดนะครับให้เกษตรกรเข้ามาเรียนรู้นะครับขนาดเกษตร เจ้าหน้าที่เกษตรเองก็ยังเข้ามาเข้ามาเรียนรู้วิธีการทำจากแกนะครับโอเคเป็นโอกาสอันดีเลยนะครับเมื่อกี้เข้าไปในสวนเนี่ยที่ต้นไม่เหลือต้นแล้วนะครับ ปรากฏว่าเห็นแวบๆว่ารถกำลังจะออกไปเอาทุเรียนไปขายข้างนอกนะครับ ผมมาบุกถึงสวนเลยนะครับเนี่ย โอ้ ครับเดี๋ยวเราเลือกมาเลยเลยผมกะว่าจะเอาสักสองสามลูก นะครับเสร็จโจรแล้วคันนี้โอ้โหมาไม่เสียเที่ยวปล่อยละไม่เสียเที่ยวเปล่าไม่เสียเที่ยวปล่อยนะเดี๋ยวผมจะล่อไปสัก สามสี่ลูกแล้วเดี๋ยวไปแกะกินกันที่กรุงเทพนะดูว่ารสชาติหน้าตาเป็นไงเพราะตอนนี้จุกแล้วเต็มท้องกินไม่ไหวแล้วครับ ไปเจอกันแน่นอน <laughs> ไม่เสียเที่ยวไม่เสียเที่ยว <laughs>
พี่หมึกเหมาเลยเหรอครับ
เอาละครับก็ตอนนี้มันมีเคล็ดลับอีกอันหนึ่งนะครับเมื่อกี้ที่ซื้อ ทุเรียนจริงๆซื้อหรือไม่หรือแกให้มาก็ไม่รู้นะ <laughs> จ่ายถูกมากก็พี่อ้อนแกบอกว่ามันมีเทคนิคอันนึงถ้าเราอยากจะกินทุเรียนนะครับที่ยังไม่สุกแต่เราเร่งการสุกเนี่ยจากสามวันห้าวันให้เหลือเพียงหนึ่งวันนะครับเดี๋ยวเคล็ดลับที่ทิดอ้อนหรือพี่อ้อนของเราเนี่ยสอนผมคืออะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยเราใช้ เราใช้มีดนะครับขั้นตอนที่สอง แน่นอนครับเราต้องใช้ทุเรียน แกบอกว่า ทุเรียนที่เราได้มานะครับตัวนี้ที่ทุเรียนที่เราได้มาเนี่ย ปุ๊บ เราจะต้อง ตัดตรงนี้ตรงปลายนี้ออกไปหน่อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะทำการตัดนะผมวางที่พื้นนิดหนึ่ง ครับทำการตัด บอกให้ปาดออกไป โอเคปาดออกไปแล้วนะครับ นี่ครับ ปาดไปแล้ว หลังจากทำการปาดนะครับ การปาดเรียบร้อยแล้ว โอเคผมเก็บมีดก่อน ให้เราใช้เหล้าขาวนะครับกรณี ผมไม่มีเหล้าขาวนะครับผมก็ใช้ ตัวนี้นะครับเป็นพระเอกปัญญาสามัญประจำบ้าน เอาตัวนี้นะครับ นิดหนึ่ง นะครับ ป้ายไปที่ตรงนี้ครับ โอเค ตรงนี้เสร็จที่เหลือทำไงครับที่เหลือนะครับ จริงๆก็บอกว่าให้ใช้เหล้าขาวนะครับเพราะเหล้าอย่างอื่นอื่น มันแพง นี่คือ เคล็ดลับ นะครับในการทำให้ทุเรียนสุกขึ้นนะครับจากห้าวันสามวันนะครับ เหลือเพียง หนึ่งวันนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเย็นเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทุเรียนใบเนี้ย ที่ยังไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเนี่ยนะครับว่าพรุ่งนี้จะสุกทานได้ไหมนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ เรามาชิมกันนะครับนี่คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆครับจากชาวสวนเอามาฝากนะครับจากชาวสวน พี่อ้อนนะครับทิดอ้อนจากตำบล บ้านนาอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ
Okay.
ครับอันนี้เป็นเนาะทุเรียนที่เราเมื่อวานนะครับ ตามสูตรก็ วันนี้สุกแล้วครับ ด้วยสูตรที่ผมทำไปเมื่อวานนะเดี๋ยวเรามาแกะเนื้อดูกันว่าเป็นยังไงครับเดี๋ยวมาดูกัน ดูเนื้อนะครับเมื่อวาน เมื่อวานยังไม่สุกนะครับโอเควันนี้กรอบ กรอบนอกนุ่มใน อืม เหลืองน่าทานเชียว เ
ลองชิมกันหน่อยดิหน้าตาเป็นไง อ่า
อืม ดูเนื้อครับเนื้อสุกแล้ว วันเดียวเอง อืม จำไว้นะครับ เอาใช้สูตรนี้รับรองไม่ผิดหวัง สูตรข้นเหล้า